ครับวันนี้ก็ นะครับหนึ่ง พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบครับก็มาดูองุ่นครับ ชุดแรกที่เราเพาะกันไว้ครับองุ่น นะ ก็จะมีต้นไหนครับ ที่มันแตกกิ่งก้านออกมาแล้วนะครับเป็นสองกิ่งอยู่ไหนเอ่ยอ่าต้นนี้ อ่า ต้นนี้ไม่ยังไม่อยากให้แตกกิ่งแต่มันแตกออกมาแล้วครับมันแยกเป็นสองกิ่งละ นี่ครับนะ ต้นนี้เลย มันแยกเป็นสองกิ่งแล้วครับ ก็เราลงถุงไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ นี่ก็หนึ่งพฤษภาคมแล้วนะครับก็ อะไรล่ะเดือนสามเดือนสี่ก็สองเดือน นะครับประมาณสองเดือน นะอายุประมาณสองเดือนนะครับได้เท่านี้ความสูงดูวัดดูนะครับลองวัดให้ดู อ่าลองความสูงดูครับตัวนี้อึ๊บอ่า ลองดู อืมประมาณสักสิบแปดเซนติเมตรได้ครับ นะความสูงของมันนะครับ ประมาณสิบแปดเซนติเมตร นี่ครับ ยอดชัดๆหน่อย ก็จะมีบางต้นก็เล็กครับอย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ยยังเล็กอยู่เลยครับก็ชุดเดียวกันนะ เอา มาลงถุงพร้อมกันเลยนะครับชุดเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า เออมันอยู่ตรงตำแหน่งนี้ นะครับเคยวางอยู่ตำแหน่งตรงนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันแวดล้อมไปด้วยต้นสูงๆทั้งหลายนะครับมันก็เลยอาจจะโดนบดบังไปนะครับก็เลยแคระอยู่ตรงนี้ก็เลยย้ายมาตรงนี้ให้มันโล่งหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้มันรับแสงรับอะไรเต็มๆนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็สิบแปดเซนติเมตรนะครับความสูงเลี้ยงมาสองเดือนนะครับก็ ต้นเลยนะครับที่ความสูงได้นะครับประมาณสิบแปดเซนติเมตรนะ เนี่ยทั้งนั้นแหละครับเนี่ยต้นไล่เลี่ยกันทั้งหมดเลยนะครับในกลุ่มเดี๋ยวก็ มันเริ่มแน่นแล้วนะครับเดี๋ยวต้องจัดการขยับขยายครับโดย เดี๋ยวจะย้ายลงถุงนะครับที่มีไซส์ใหญ่กว่านี้ นะครับแล้วก็ตั้งให้มันห่างกันมากกว่านี้นะครับตอนนี้มันชิดกันเกิน นะครับโอเค